เป็นฝ้าหน้าดำหน้าหมองคล้ำแต่งหน้าไม่ติดนะคะ เจ็บมาเยอะใช้มาเยอะเสียเงินฟรีเสียเงินเยอะมามากมายนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้เลยค่ะเป็นวิตามินโสมสกัดที่เข้มข้นมากๆใครที่เป็นสาวกโสมอยากจะหน้าขาวใสอยากจะไร้สิวไร้ฝ้าไร้กระนะคะรูขุมขนกระชับแต่งหน้าแบบเรียบเนียนแต่งหน้าติดทนนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้เลยค่ะวิตามินโสมไข่มุกของพรทิน่าที่เข้มข้นมากๆค่ะทุกคนโสมหลักๆโสมเนี่ยโสมเน้นๆแน่นๆเลยค่ะทุกคนค่ะกระปุกนี้นะคะหอมโสมมากนะคะตัวนี้นะคะแก้ฝ้านะคะฝ้าแดดฝ้าเลือดฝ้าลมหน้าดำหน้าคล้ำสิวทุกชนิดนะคะผิวหน้าไม่เรียบเนียนรอยดำเยอะมากตัวนี้เลยค่ะใช้เป็น night cream ก่อนนอนนะคะทุกคนกระปุกนี้นะคะเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะทุกคนไม่พอเราแถมกันแดดนะคะกันแดดหน้าเนียนหน้าฉ่ำนำเข้าจากเกาหลีค่ะทุกคนค่ะใช้คู่กันคือหน้าฉ่ำมากกันแดดตัวนี้นะคะทาปุ๊บคือหน้าฉ่ำหน้าเด้งนะคะออร่าทั้งวันเลยค่ะที่สำคัญลดฝ้ากระในตัวด้วยนะคะบอกเลยว่าเซตนี้นะคะเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะทุกคนตัวแทนตอนนี้ปังมากลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะกลับมาเปิดบิลกันรัวๆเลยค่ะอ่ะตัวแทนจากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักพันเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนกระปุกค่ะตอนนี้ยอดจองซื้อซ้ำกันมาเยอะมากแล้วแล้วก็แล้วก็ลูกค้ากลับมาเปิดบิลกันแทบทุกคนค่ะออเดอร์ตอนนี้เยอะหนักหน่วงผลิตไม่ทันกันเลยค่ะทุกคนค่ะเร่งกันสุดๆไปเลยค่ะใช้เถอะค่ะบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะคะตัวนี้นะคะตุ่มใช้มาจะสองปีแล้วค่ะหน้าเด้งหน้าฉ่ำมากค่ะทุกคนบอกเลยว่าใช้ดีนะคะแก้ฝ้าหน้าดำแก้สิวทุกชนิดนะคะทุกคนค่ะน้องเป็นครีมเป็น night cream ที่บำรุงได้อย่างล้ำลึกแล้วก็เห็นผลอย่างชัดเจนได้ไวมากเพราะว่าตัวนี้นะคะสารสกัดคือแน่นนะคะแน่นแบบจุกๆให้เลยค่ะเซตนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีสุดคุ้มเลยค่ะรีบๆกันเลยค่ะทุกคน